แมลงวันทองเขาจะชอบกลิ่นของกะเพราเพราะว่ากลิ่นของกะเพราเนี่ยคล้ายๆกับกลิ่นฟีโรโมนของเพศตรงข้ามลักษณะการเข้าทำลายเขาจะวางไข่ในระยะที่ผลไม้ใกล้สุกวิธีการทำเราเตรียมน้ำเปล่าแล้วก็ละลายน้ำตาลกำจัดมดเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะขยี้ใบกะเพราเอาให้ยับจากนั้นเราก็จะใช้น้ำพรมลงไปให้เปียกนะครับต่อไปเราก็จะถือเดินรอบสวนเลยก็คือตรงไหนที่แมลงวันทองอยู่เนี่ยเขาก็จะมาต่อพอเขาโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะตายเทคนิคนี้นี่รับรองได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ สำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการกำจัดแมลงวันทอง โดยใช้ใบกะเพราล่อครับ เป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมากำจัดแมลงวันทองโดยใช้กะเพราล่อนะครับ แมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้นะครับก็คือศัตรูของผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับผลไม้ที่เราปลูกได้อย่างมากนะครับ ลักษณะการเข้าทำลายของแมลงวันทองนะครับก็คือเขาจะเข้าไปเจาะผลไม้ในช่วงที่ใกล้จะสุกนะครับเพื่อที่จะวางไข่แล้วก็เกิดเป็นตัวหนอนในผลไม้นะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะไปบริโภคหรือไปจำหน่ายได้ แมลงวันทองนะครับเขาจะชอบกลิ่นของกะเพราเพราะว่ากลิ่นของกะเพราเนี่ยคล้ายๆกับกลิ่นฟีโรโมน ของเพศตรงข้ามของแมลงวันทองเราก็เลยใช้กะเพรามาเป็นตัวล่อ นอกจากเราจะใช้ใบกะเพราท่านใดที่มีพลูป่านะครับกลิ่นของพลูป่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แมลงวันทองชอบแต่กะเพราเนี่ยจะหาง่ายกว่านะครับกะเพราจะมีอยู่ทั่วไปเราก็พัฒนาเก็บเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามาใช้นะครับ เหตุที่เลือกใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าสารกำจัดแมลงวันทองโดยตรงเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็ในการฉีดพ่นเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกำจัดแมลงวันทองที่ตัวเต็มวัยตัวที่มีปีกและบินได้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะฉีดพ่นได้นะครับข้อดีของวิธีนี้ก็คือเราทำได้ง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความปลอดภัย เราไม่ได้พ่นสารเคมีใส่ผลไม้โดยตรงเอาแค่มาพรมๆกับกะเพราแล้วก็กำจัดแมลงวันทองตัวเต็มวัยได้เลยนะครับ ลักษณะการเข้าทำลายของแมลงวันทองนะครับแมลงวันทองตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะวางไข่นะครับในระยะที่ผลไม้ใกล้สุกหลังจากนั้นแล้วไข่ก็จะฟักตัวอยู่ใน ผลไม้นะครับอย่างตัวของเราเนี่ยเป็นพุทราเมื่อเราแตะดูเนี่ยก็คือตัวนี้เขาจะเน่าเสียหายแล้วก็จะร่วงหล่นนะครับซึ่งวัฏจักรวงจรของชีวิตของแมลงวันทองวงจรชีวิตของแมลงวันทองเนี่ยระยะนี้เป็นตัวหนอนเนี่ยนะครับจะอยู่กับผลไม้นะครับอย่างพวกพุทรา มะม่วงหรือไม่ก็ชมพู่นะครับจะเจอบ่อยหลังจากที่เป็นตัวหนอนแล้วเนี่ยระยะต่อไปก็คือระยะเป็นดักแด้ระยะเป็นดักแด้เนี่ยเขาจะไปฝังตัวอยู่ในพื้นดินนะครับทางสวนของเราก็มีวิธีการกำจัดที่เป็นระยะดักแด้โดยการฉีดพ่นบิวเวอเรียลงในพื้นดินนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมานะครับก็คือเป็นใบกะเพราใบกะเพราเนี่ยเราเตรียมมาสัก1กำมือ แล้วก็เราจะมีภาชนะเอาไว้ใส่ใบกะเพราตัวนี้เป็นภาชนะที่เราไม่ได้ใส่อาหารนะครับ แล้วก็จะมีขวดบรรจุน้ำตรงฝาขวดเนี่ยเราเจาะรูนะครับเพื่อที่จะบีบน้ำออกเวลาเราไปพรมใส่กะเพรานะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับที่สำคัญเลยก็คือน้ำตาลกำจัดมดนะครับ วิธีการทำนะครับเราเตรียมส่วนที่เป็นน้ำนะครับน้ำเปล่า แล้วก็ละลายน้ำตาลกำจัดมดนะครับนี่นะครับลักษณะของผงน้ำตาลกำจัดมดน้ำตาลกำจัดมดซองนี้ก็ 20 กรัมนะครับส่วนน้ำเราเตรียมมา 300 ซีซีเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 5 กรัมนะครับ ในการเตรียมนะครับเราจะเทน้ำตาลกำจัดมดเนี่ยลงไปนะครับตัวนี้เป็นเคมีถ้าเกิดโดนมือโดนอะไรเนี่ยเราต้องล้างออกให้สะอาดนะครับล้างด้วยน้ำสบู่นี่นะครับเราใส่ลงไป 5 กรัมแล้วเราก็จะปิดฝาเขย่านะครับน้ำตาลกำจัดมดเนี่ยละลายให้ดีนะครับครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะขยี้ใบกะเพรานะครับเอาให้ยับเพื่อที่จะให้เขาแตกแล้วก็ส่งกลิ่นได้ดีใช้มือกำก็พอก็คือเขาสามารถที่จะส่งกลิ่นได้ดีอยู่แล้วนะครับต่อจากนั้นเราก็จะใช้น้ำที่ละลายน้ำตาลกำจัดมดนะครับพรมลงไปให้เปียกนะครับตัวนี้ก็คือเราบีบเจาะฝาขวดแล้วเราบีบไปเลยนะครับตัวนี้เราบีบใส่กะเพราให้เปียกไปเลย ต่อไปเราก็จะถือภาชนะที่เราใส่ใบกะเพราเนี่ยนะครับเดินรอบสวนเลยนะครับก็คือตรงไหนที่แมลงวันทองอยู่เนี่ยเขาก็จะมาตอมแล้วก็มาพอเขาโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะตายนะครับ บริเวณไหนที่มีแมลงวันทองอยู่อย่างชุกชุมเขาจะอยู่ตามต้นพุทรานะครับของเรา เราควรที่จะวางไว้นะครับวางกะเพราไว้ล่อเนี่ยสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาออก กะเพราที่เหลือนะครับหลังจากที่เราเอากะเพรามาล่อแล้วเดินรอบสวนแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยให้เรานำไปทิ้งนอกบริเวณที่เป็นสวนผลไม้เราเพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้ข้างในสวนเนี่ยน้ำยาเราแห้งแล้วนะครับแต่กะเพราถึงจะแห้งก็มีกลิ่นนะครับเขาจะเป็นตัวล่อแมลงวันทองมาแต่ทีนี้เขาจะไม่ตายทางที่ดีเราทำเสร็จเรากะเพราไปทิ้งด้วยเลยนะครับส่วนน้ำตาลกำจัดมดนะครับที่เราผสมกับน้ำเรียบร้อยนะครับเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่า น้ำจะหมดนะครับแต่ตัวนี้เป็นเคมีนะครับเราควรที่จะเก็บให้พ้นจากมือเด็กนะครับ ถ้าเกิดสวนไหนมีการระบาดของแมลงวันทอง ก็คือมีการขยายพันธุ์มีการระบาดอย่างมากเนี่ยเราก็ควรจะทำบ่อยๆนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเพราะว่าจะเป็นวิธีที่ช่วยลดปริมาณของแมลงวันทองลงไปได้ เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นวิธีทำที่ง่ายๆ หลังจากที่เราใช้วิธีนี้นะครับเราทำสวนพุทราปลอดสารมาหลายปีแล้วนะครับเราก็ใช้เทคนิคแบบนี้ก็คือเราสามารถที่จะลดจำนวนของแมลงวันทองลงนะครับที่สำคัญเลยในช่วงฤดูที่แมลงวันทองจะระบาดหนักๆก็คือเป็นช่วงฤดูฝนจะไปชนกับฤดูของมะม่วงในสวนมะม่วงเราก็ทำเช่นกันจากที่เราใช้วิธีนี้มาหลายๆปีนะครับเป็นวิธีที่ ได้ผลดีอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับก็คือถ้าเกิดท่านทำสวนผลไม้แล้วก็มีเรื่องปัญหาเรื่องการระบาดของแมลงวันทองนะครับทำให้ผลไม้เน่าเสียเนี่ยท่านลองนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับในการล่อและก็การกำจัดแมลงวันทองสูตรนี้เนี่ยก็คือเราไม่ได้พ่นเคมีใส่ผลไม้เราโดยตรงนะครับแค่เราเอาใส่กะเพราแล้วก็ถือมาล่อแล้วก็กำจัดไปได้วิธีนี้เนี่ยมันจะปลอดภัยในการที่เราจะบริโภคผลไม้นะครับก็คือปลอดภัยแน่นอนสำหรับเทคนิคนี้นี่รับรองได้ผลแน่นอนครับ